เรียนนะครับท่านอาจารย์ณรงค์วิชัยรัตน์นะครับและท่านอาจารย์ชวนเมืองนะครับบรมครูแห่งการแสดงกระบี่กระบองนะครับเป็นครูมวยไทยนะครับของระดับประเทศนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือเป็นการแสดงนะครับในรูปแบบของสามบาท ในอาวุธเขี้ยวนะครับมีดสั้น ขวาน เป็นอาวุธนะครับโบราณโบราณของเราที่ใช้สำหรับไว้เกษตรกรนะครับ นี้เขา เป็นนักรบนะครับเมื่อมีข้าศึกศัตรูนั้นเข้ามารุกรานหรือใกล้ประเทศเราเราต้องลองจับขึ้นมาโอ้โหทีบหน้าเข้าไปทีเดียวเลยนะครับโอ้โหมีทั้งใส่เสื้อและไม่ใส่เสื้อนี่นะครับในสมัยแต่ก่อนนั้นเป็นทหารย่อมมีโอกาสที่จะนะครับมีความคล่องแคล่วว่องไวปรุดปรือนะครับไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ท่านไหนเฮ้ยชุบโอ้โหฟันหน้าเข้าไปเฮ้ยชุบแทงเข้าไปเฮ้ยมีความโอ้โหมีดสั้นนะครับมีความเสียวนะครับเมื่อแทงเข้าไปไส้ไหลเลยทีเดียวนะครับระวังป้องกันเอาไว้ด้วยนะครับนักแสดงของเรานะครับมีความเชี่ยวชาญสำหรับอาวุธสั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นขวานมีดเขี้ยวนะครับไว้สำหรับป้องกันตัวไม่มีใครเป็นพวกใครนะครับจดจดจ้องจ้องมองกันอยู่ว่าใครจะเข้าใครก่อนนะครับเพราะว่าไม่มีใครเป็นพวกใคร มีความอันตรายอย่างยิ่งทั้งสามคนเฮ้ยชกฟันเข้ามาเฮ้ยเข้าไปหนึ่งทีหน้าอกเลยเฮ้ยโชว์เฮ้ยระวังขาโอ้ยเฉียวตะตุ่มไปเฮ้ยยึดโอ้ยออกมาจะเข้ามาทำไมเออเฮ้ย นี่แหละครับนี่แหละครับอาวุธโบราณของเราเฮ้ยทีไปหนึ่งทีเฮ้ยชกเสียวมาเฮ้ยจ้าโอ้โหแทงไว้เฮ้ย ล็อกคอเข้าไปโอ้โหลูกนี้ล็อกลูกนี้แทงเขาเข้าไปหนึ่งทีนี่แหละครับ โคตรลายเข้าไปเลยโอ้โหเอาแม่ไม้มวยไทยตัวประยุกต์นะครับโอ้โหทุ่มทับจับหักเข้ามาเลยทีเดียวนะครับ เข้ามา จดจดจ้องจ้องกันนะครับมองเข้าไปเฮ้ยชุบฟันเข้ามาเฮ้ยโดนไปแล้วครับคนใส่เสื้อ ท้องหรือไส้ทะลักออกมาหรือยังนะครับโอ้โหเฉียดคอไปเฮ้ยจับหันหลังไปเฮ้ยชุบโอ้โห นะครับเกือบโดนหัวเข้าไปแหม ระวังระวังระวังเฮ้ยชุบโอ้ยหัวอีกแล้วเฮ้ยชุบหลังเข้าไปเฮ้ยชุบเอ้ยโดน โอ้โหของ ไอ้คืนแล้วยอดอกเลยทีเดียวเฮ้ยเชี่ยวเตะซ้ำเข้าไปหนึ่งทีเฮ้ย โอ้ โอ้โห ซ้ำเข้าไป เรียบร้ นะครับทั้งสามคนนะครับ
homelandchonburi .com ศูนย์รับฝากขาย เช่า บ้านและที่ดิน จังหวัดชลบุรี และศูนย์รวมบ้านมือสอง คุณภาพแห่งแรกของชลบุรี ติดต่อโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า สอง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า ค้นหาบ้านและที่ดินในชลบุรีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท homelandchonburi ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ชน property ดอท คอม